ครับของพี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ test เสียงนะครับ ผมจะใช้เครื่องชุดนี้นะครับ วิทยุนะครับ แล้วก็เครื่อง mobile ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดลิงค์นะครับ ตัวของพี่นะครับ เสาอันนี้ผม test ผมใช้เป็นเสา dummy load นะครับ เดี๋ยวลองกดจากวิทยุเข้าไปนะครับ ใช้ตัวนี้รับนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับ มันใกล้กันนะครับ มันจะมีเสียงอื้อหน่อยนะครับ เพราะอุปกรณ์มันตั้งใกล้กันนะครับ 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 1 2 3 4
กดจากตัว mobile นะครับ 1 2 3 4 5 test
1 2 3 4 5 test
1 2 3 4 5 ทดสอบ
1 2 3 4 5ทดสอบ
1 2 3 4 5 ทดสอบ
1 2 3 4 5ทดสอบ
1 2 3 4 5 ทดสอบ
1 2 3 4 5ทดสอบ1 2
อันนี้เวลากดจากวิทยุเข้าไปไฟเหลืองจะติดนะครับ 1 2 3 4 5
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 ครับผม ที่เป็นเสียงอื้อนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ทั้งหมดมันใกล้กันแล้วก็เสา dummy load ตั้งอยู่ติดติดกันนะครับ ถ้าขึ้นเสา อุปกรณ์ใช้งาน ในภาวะใช้งานจริงจุดนี้จะไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ